เรื่องน่ารู้โต๊ะเล็กโปรตุเกสคู่แข่งของทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลโลก โต๊ะเล็กทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตซอลโลกต้องอยู่ร่วมสายกับโปรตุเกส โมร็อกโก หมู่เกาะโซโลมอน หากพูดถึงความแข็งแกร่งที่สุดของสายนี้ ต้องยกให้กับทัพโต๊ะเล็กฝอยทอง และนี่คือเรื่องราวน่ารู้ของพวกเขา นี่คือทีมฟุตซอลระดับท็อปของโลก ทีมชาติโปรตุเกสผ่านเข้ามาเล่นในฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายทั้งหมด 5 ครั้ง และเมื่อพวกเขาเข้ามาชิงแชมป์โลก ไม่เคยตกรอบแรก เป้าหมายของทีมคือการเป็นแชมป์โลก แต่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจากการคว้าอันดับที่ 3 ในปี 2000 และครั้งล่าสุดในปี 2016 พวกเขาจบด้วยอันดับ 4 แต่มาในครั้งนี้พวกเขาแบกดีกรีแชมป์ยุโรปมาจากปี 2018 ด้วย และเป็นทีมที่ใครจะประมาทไม่ได้ กุนซือที่วางรากฐานเกือบ 10 ปี คอเก้บลาสอยู่กับฟุตซอลโปรตุเกสตั้งแต่ปี 2012 หากนับช่วงระยะเวลาก็เกือบ 10 ปีแล้ว ที่กุนซือชาวโปรตุเกสวัย 49 ปี เข้ามาเป็นกุนซือของโต๊ะเล็ก ซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นกุนซือแนวหน้าของโลก ด้วยระยะเวลาขนาดนี้เขาทำทีมได้ใกล้เคียงกับแชมป์โลกที่สุดแล้ว จากผลงานดังกล่าวที่เก่าไปข้างต้นจากการเป็นแชมป์ยุโรป พ่อมดฟุตซอลแห่งโปรตุเกส The Magician หรือนักมายากลเป็นฉายาของริคาโด ฟิลิเป้ ดาซินวาบรากาหรือเรียกกันจนติดปากว่าริคาดินโยแข้งวัย 35 ปี ผู้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของโลกมากถึง 6 สมัย โดยเฉพาะกับฟุตซอลโลกครั้งล่าสุดในปี 2016 ที่โคลอมเบีย ตัวเขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำจากการยิงเป็นดาวซัลโว 12 ประตู เคยค้าแข้งกับสโมสรชั้นนำมามากมายจากการคว้าแชมป์ยุโรปสโมสรเบนฟิก้าและอินเตอร์โมวิสตารวมถึงช่วงปี 2010 ถึง 2013 เคยมาโยกค้าแข้งกับนาโกย่าโอเชียนในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกับที่สุวุฒิเถื่อนกลางค้าแข้งอยู่ณปัจจุบัน เคยชนะไทยในฟุตซอลโลก ครั้งเดียวที่โปรตุเกสเจอทีมชาติไทยในฟุตซอลโลกเกิดขึ้นในปี 2008 ที่บราซิลเป็นเจ้าภาพ ผลปรากฏว่าโปรตุเกสชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 แต่หลังจากนั้นพวกเขาเจอกันในเกมอุ่นเครื่อง ไทยชนะ 2 ครั้งด้วยสกอร์ 1-0 และ 5-2 กัน 1-1 ในปี 2018 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันโต๊ะเล็กไทยจะออกสตาร์ทเกมนัดแรกกับโปรตุเกสในวันที่ 13 กันยายนนี้ที่ซันเกดิสอารีนาโดยทีมอันดับที่ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทันที ตามด้วยทีมอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดจาก 6 กลุ่ม เรามาดูกันว่าการเข้าร่วม 4 ทีมในสายนี้ใครกันที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป